สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโคระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมะพิยุชิตะสัพพรติง โครัมปนาละวะกะมัคคะมัมะทัตทะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมัฏฐภูตัง ทาวะทาวคิจักกะมะสนีวะสุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขะคะมติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัฏฐมุทรังอิวะคัพภินียา จินจายะทุถวจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปัตถีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอิทิคะเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง วิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเกสีเส ปะทะวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปัตโต ปโมทติ สุนัขขตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุตถิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรัมมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขิณาปทักขิณานิกัตวานะละพันตัตเถ ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาสัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขายังทาตุจิรังสะตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปาเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันตรชังนิจจังรักขันติปุต ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาสิบห้าเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยปตตาจะนิพพยาโสกัปปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมภะ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สิบหกสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สวดจบเวลาเที่ยงห้าสิบนาที